ครับ อิ่มแล้วก็จะต้อง เดินทางต่อไปแล้วนะครับ
อินเดียนะมาจากอินเดียนะ นั่นแหละ เก่า ได้มาจากนี่เลยพระเที่ยวไป ซื้อไว้ทีละองค์ทีละองค์นะสะสมไว้ แล้วเรา20 ปีอะที่บ้านมีอีกฮะ
ซื้อเข้า
ก็มังกรสะสมพระพิฆเนศโดยเฉพาะเลยอะ
เพราะอะไร
โอ้ยไม่มี พระเนี่ยถ้าดูเก่าให้เป็นนะไม่พลาดหรอก ดูเก่าให้เป็นอย่าไปฟังนิทานนิยายมาก ต้องดูด้วยตาของเราเอง อันเนี้ยตาถึงมากเลยเนี่ย องค์เนี้ยมีอย่างน้อยๆตั้ง100 ปีขึ้น ดูผงดิดูผง
ล็อก
เออเธอนี่แหละนี่แหละเนี่ยสุดยอดแล้วองค์เนี้ยเอาไปบูชา เนี่ย เออเอามีถูกๆนี่ ไม่ได้
ไม่ใช่รู้แห่เป็นเดิมไปเลย
ให้200นี่ก็สุดตัวแล้วนะ
เดิมแต่เดิม
เนี่ยซื้อมาเกิน200อยู่แล้ว
เดิมไปเลย
200ให้ โถแล้วหยิบหยิบนี่หยิบเป็นซะด้วยดิ
ใช่ไหม
เออ หยิบพระผมนี่แท้ตาเปล่าครับถ้าส่องแล้วเนี่ยเอออันนี้ก็เก่า อันนี้5 บาทเนี่ยโหเนี่ยซื้อมาเป็นพัน ขายแบบ super sale มีเก่าๆเนี่ยนี่มาใหม่
ไหน
เนี่ยมาใหม่
ไอ้นี่ที่ไหน
ก็นี่ฉัตรทองไง
ที่ไหน
วัดเพชรไง
รุ่นไหน
2,000
รุ่นไหน
ปี16
เนี่ยนะ
ครับ 2,000
2,000ยังไม่ขาย
เหรอปี16ใช่ไหม
ล็อกเก็ตเล็กๆเลี่ยมทอง
ล็อกเก็ต อ๋อเลี่ยมทอง เลี่ยมทองก็ต้องแพงหน่อยแหละพี่ เนี่ยปี61นะพิมพ์กลาง
ใช่ มีไลฟ์สดอยู่เหรอ
ก็ด้วย ตรงนี้ ฮะเลือกเอาเลย <laughs>
ดูไม่เป็นรอจาน
โอ้ไม่ต้องดูภาพผมไม่ต้องดูแท้ตาเปล่ากล้องไม่ต้องเอามา ทำไมฮะ
ทำใหม่ดีกว่า
ของแท้ทั้งนั้นน่ะ ใช่ไหม ดูได้ดูได้เปิดได้เลยเปิดได้เลย
พระแท้
ไหนไม่มีแถม เออไม่มีแถมครับ มีราคาทุกองค์นะครับ
จริงๆแล้วนะ
อ่อนเขารู้จุดอ่อนเขารู้จุดอ่อน <laughs> เขารู้จุดอ่อนคือเห็นตังค์ไม่ได้เห็นใจแล้วโอ้มันละลายอะ เขาดูผิวพรรณดูรูปทรงดูลักษณะ
ต้องมาไงนักเรียนนะ
ใช่ไหม คือเป็นเทพแห่งความสำเร็จไงนะ เราอยากจะประสบความสำเร็จเราต้องบูชาพระ พิมพ์กลาง ตอนนี้นะถ้าจากวัดอะมัน250อยู่ นะถ้าซื้อผมนะผมเอาแค่200ถูกกว่าวัด เพราะว่าผมซื้อไปเยอะ อยากจะระบาย เรื่องจริงเลยนะเนี่ยผมขายตั้มพอวัดนะอย่าไปบอกวัดนะ เดี๋ยวที่วัดฟ้องร้องผม หาว่า <laughs> ว่าไปเรื่อย เนี่ยผมขายเนี่ยเอาแค่เนี้ยเอาองค์ละ200สวยกิฟต่อไปองค์เป็นพันเชื่อดิเพราะไปแหลมมาตอนนี้ปี34ก็ขึ้นเป็นองค์ละพันแล้ว นะตอนนี้นะที่วัดหมดแล้วนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอ่ะแต่พิมพ์กลางเขาก็ยังพอหาได้แต่ว่าเขาเปิดอยู่ในตู้250
แล้วปี34
เนี่ยผมเอา200เอาแค่นั้นนะ แต่อย่าเอาเยอะองค์นะเสียดาย
เลี่ยมทอง
เนี่ยเหมือนป่าซื้อผมเนี่ย1,000ใช่ไหม แล้วเหมือนผมแถมให้ป่าองค์นึงว่างั้นเพราะผมรู้ว่าป่าเนี่ยต้องเอาไปแจกลูกแจกหลานนะ แล้วก็ป่าก็ไปใช้ป่าไม่ได้ไปขายต่อเนี่ยผมให้ตรงนี้
สวย
ปี61 61หมดแล้ว ไม่มีแล้วเนี่ย เราพิมพ์ใหญ่ไม่ต้องหาแล้วพิมพ์ใหญ่อะโอ้โห500แล้วทะลุ
อันนี้พิมพ์กลาง
นี่พิมพ์กลางจากว่า250
กำลังห้อยนะพิมพ์กลางนะ
ผมเอา 200ผมขาดทุนให้วันนี้ถ้าพรุ่งนี้ผมขึ้น 300แล้ว
กำลังห้อย นี่ก็ดี
ใช่ใช่
แบบบ้านอะไม่ได้
ใครๆก็ต้องมาดูเรา <laughs> เขาไม่มาเพราะเขากลัวฝนใช่ไหม ใช่ป่ะ แต่ว่าฝนไม่ตกหรอกแดดออกเปรี้ยงเงี้ย โอ้โห วันนี้เซียนใหญ่มาเดินสนามนะ
โอ้ย เอ้า
โอ้โห
เป็นไงมาไงเนี่ย
โค้งไงใครส่งมา
ถ้าไม่มั่นใจก็อย่าไป
ใช่ใช่
ดูให้มันแน่นอนก่อนเช็คให้มันดี
ใช่
แล้วค่อยซื้อ
อืม อ๋อซื้อกัน เลือกดูกันของดีๆทั้งนั้น ไหน โอ้โห
ไม่
นี่เอสเธอเลือกมาเลยใช่ไหม โอ้โห โชว์พุงมาเลย
ของเหมา
<laughs> นะ พร้อมเหมา
บ้านไม่ได้ยังฝนตก
เหรอ
ต้องมา
นานนาน เออ
ฝนมันตก ไม่คิดถึงก็เลย
กะไม่มาอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่เอ๊ะสักพักนะโอ้โห แดดออกเลยมาดีกว่า โอ้ตรงนี้นะ
ทั้งร้าน
เลือกมาที่ลองเลือกมาลองเลือกมาแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอ่ะลองเลือกมาอยากได้องค์ไหน
10 บาทไม่ได้เหรอ
10 บาทข้างหลัง มันมีไอ้10 บาทอยู่ข้างหลัง
เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่องค์เรียกองค์เท่าไหร่
ถูกใจ <laughs> เออส่องดูเลยโอ้พระมันต้องดูนะเงินเรามันเงินแท้ เงินมันแท้พระก็ต้องแท้ แต่พระเก๊ก็ไปได้ถ้าว่าไปต่อได้อะนะ อืมสวยเนี่ย เปิดเท่าไหร่อ่ะ
ยังคมอยู่เลย
เปิดเท่าไหร่เนี่ย
ซื้อมาหลายพันผมซื้อมาหลายพัน
เหรอ เอาไม่ขายพี่
ผมมาหาก็ขายใครซื้อถามมาซื้อผมเลย
เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยผมซื้อมา2,500เลยนะ
เหรอ
ซื้อมานานแล้วด้วย
อืม
หาซื้อไม่
อืม
นี่นะ
อืม
ดูตรงพอสอดูตรงอะไรเนี่ยเส้นตรงเส้นแตกเนี่ย
อืม
มีหมดแล้วเป็นเหรียญเป็นผด
อืม
เนี่ยเส้นนี้ยังมีเลยเนี่ยเห็นไหมเส้นนี้ยังมี
อืม
เนี่ยให้ดูเส้นให้ดูเส้นตองด้วย
เหรออืมตรงเป๊ะเลย
บางองค์เราหยิบไม่ทัน
โอ้
หลวงพ่อวัดแหลมตอนนั้นฉัตรทองแม่งขายองค์อะไรว่า8,000
โอ้โห
เหรียญหนึ่ง
เหรอ โอ้ เขาบอกว่าเขาได้อะไรนะคะแนน09บางขุนพรหมไป เนี่ยในนี้แหละ แต่จริงแล้วมีตั้งหลายองค์อย่างที่เขาไปอ่ะ พระพิฆเนศผลมาแลกกัน ยิ่งเป็นเนื้อลงหินด้วยนะผมรับแลกเลยแล้วก็เอากับลูกตาที่ว่าคมๆเป็นเม็ดเนี่ยนะผมชอบ ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับเปิดได้ครับเปิดได้เช่าได้ครับ
แล้ว ไม่มีอะไรทำ
โอ้ไม่ต้องค้ำดิเออวางปล่อยโอ้เดี๋ยวกระเด้ง ถือไว้ก่อนไม้ค้ำ
เออต้องเอาไว้
เออไม้ค้ำนี่เลย ตอนนั้นไม่รู้จะไปไหนนะผมก็เดินแผงพระใช่
หลีกเลี่ยงทะเลาะเมีย
โอ้ใช่ถ้าบอกว่าจะไปพระนี่เขาก็ไม่ตามเราแล้ว ยิ่งชวนไปขายพระด้วยแต่อย่ามาชวนฉัน
ไม่เอาเลย
<laughs> เออ นั่นนะ
เรานี่หยิบโทรศัพท์ดูอยู่เนี่ย
บอกหน่อยเถิด
พระอย่างเงี้ยมันพระหลุด
เหรอ <laughs> เออ
เราก็ต้องหา
ผมดูว่าฟอร์มแท้ทั้งคู่นะปูกันกับปูเอี่ยมคู่นั้นนะ ไม่น่ารักเลยนะบอกราคา <laughs> โอ้โห
คนจนอย่างฉันจะจับได้เรื่องแบบเนี้ย
นั่นเลย ก็เยอะแยะใช่ไหม
เขาเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราไม่มีตังค์นะพี่เราจะเชื่อเขาอะใช่ไหม
ใช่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 
เราต้องวางเคสเราให้
ใช่
balance
ไม่มันมีเทคนิคนะบางทีเราไปเจอพระชอบเราไม่มีตังค์เราบอกว่าไงรู้ไหมว่าโอ้มันไม่สวยอะเนี่ย
เปล่า
นะ
มัดจำเขาไว้ก่อนดิมัดจำเขาไว้ก่อน
<laughs> การเกี่ยวกับองค์พระพิฆเนศเนี่ยเยอะผมถึงได้เจอไปซื้อเจอไปเช่าอะ เก่าๆสวยๆนั่นแหละ ถึงยุค ไม่ขายไง <laughs> บอกแล้ว เอออันนี้ไม่ขายไง เลยต้องแยกไว้ไงเดี๋ยวกลัวรุด เวลาคนมาดูเยอะๆผมเดี๋ยวเผลอพังปากไปอย่างเงี้ยเออไม่ได้ อ้าวขอบคุณโอ้ไม่มีทอนเดี๋ยวดูก่อน
มีแบงค์พันเปล่า
มีเศษป่ะ
ไม่มีเนี่ยดู
งั้นเดี๋ยวมี แหมบอกพันแรกพันนี่ผมงงเลย
ซื้อ
<laughs> โอ้
ตอนนั้นก็ถูกเซียนพระทีเพราะแบบนี้
เหรอ เออเหรอ
ซื้อไป หลังเสร็จแล้ว
เข็ดเลยฮะ ไม่ได้นะวงการเนี้ยคำพูดจะสำคัญ
ก็พันแรกพันไม่ได้
เออ นี่
ไม่ขาดไม่เกิน
นี่วงการนี้เหมือนคนซื่อนะเออ
แต่ว่าไม่ซื่อ
เออใช่เหมือนคนซื่อแต่ไม่ซื่อ
มันคนใจบุญนะ
เหมือนคนใจบุญแต่โอ้โหเหมือนนี่เหมือนซ่อนดาบไว้ข้างหลังคนละเล่มอ่ะ
เที่ยว
เออใช่
ไม่
พลาดมาอะไรฟันนะ
มันคือว่า
เออ
ในเหรียญไม่มีมั้ง
เหรียญไม่มีครับน่าจะมีอันเดียวมั้งพระพิฆเนศเหรียญนะ เนี่ย แนวนี้ก็ออกแนวโบราณเนี่ยสวยเลย แต่เป็นพวกเนื้อ เนื้อดินผงคุกรักอะไรพวกนี้ แหมนี่ถ้าไปเจอบนห้างอะเจอแน่5,000ครับเฮีย เสือผ้าเอาดีท่า เหรอ <laughs> ดี๋ยวฝนตกนะ
นาง
นาง ร้อยเดียวนางนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดียวออกตังค์
โอ้โหเนี่ยได้เนื้อ <laughs> ได้กำไรมีกำไร
กำไรตรงเนื้อเนี่ย
ตรงเนื้อนี่แหละปกติ
ทำไมป๋าเอาอะไร
ไหนยังไม่เอา ตกลงเท่าไหร่
เอามา3,000
3,000โอ้โหไม่มีตังค์ไงดิ ไม่มีตังค์ ซื้อชินซื้อผงอีกดินชินผงต้องให้ครบ
คนขายผ้าหลอกให้ซื้อแต่ดิน
<laughs> ดินเมืองไทยนี่มันแพงนะ นะก้อนอีทเดียวดูดิ โอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเป็นแสนก็มีอ้าว
ร้องรอให้จับแต่นม
คน <laughs> จับ
เขาอยากคอยแล้วนะ
ใช่ คนขายก็ลุ้นเขาจะซื้อเมื่อไหร่นะ เขาจะเอาเปล่าวะคนขายก็
ต้องดูจังหวะ
คนซื้อก็มันใช่หรือเปล่าวะเงี้ย
ได้พระเวทไปองค์หนึ่ง
เหรอ ครับ
แล้วดินสององค์
ครับเอาอีกคาราเบลหนึ่งนี่ยักษ์อยู่นี่กงหนึ่ง
โอ้เลย
นี่หลุดหลงตาไปได้ยังไง
ชอบดู
ฝนจะตกอีกแล้ว สวัสดีนะครับ